สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ เทศกาลงานไหนคะคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นงานเกษียณงานบวชงานแต่งนะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อเลือกช็อปนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยค่ะ วันนี้นะคะนุ่มมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่มสิบเฉดสีมาให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปกันด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ราคาผืนละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ราคาผืนละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ สั่งซื้อ สาม ผืนคุณลูกค้าคะจ่ายเพียง ห้าร้อย บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับนะคะ เก้า ผืนคุณลูกค้าอาจจะรับ หก ผืนค่ะ หก ผืนจ่ายเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่มผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่มสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะมีสิบเฉดสีให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมคุณลูกค้าบอกว่าคละสีมาเลยโอเคเดี๋ยวนุ่มจัดให้คุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะอยากเลือกอยากช็อปเพิ่มเติมคุณลูกค้านำเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะนำไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ค่ะคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะนำไปเพิ่มเพื่อนนะคะ add friend เข้ามาได้เลย add ไลน์เข้ามาได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะมีทั้งหมดสิบเฉดสีค่ะมีทั้งหมดให้เลือกให้ช็อปทั้งหมดสิบเฉดสีถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาทางร้านของเรานะคะก็จะจัดทำให้นะใส่ถุงแก้วสวยๆรวมไปถึงคุณพี่จ๋าสั่งซื้อห้าสิบชิ้นขึ้นไปนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยวันนี้ค่ะทางร้านของเราจัดทำป้ายนะคะทับทำป้ายชื่อนะคะพร้อม packing ให้แบบสวยงามด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ดูสิมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะมีแต่สีสวยๆสดใสมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอยู่ในปั๊มปตทอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยมีผลิตภัณฑ์สินค้าให้เลือกให้ช็อปมากมายหลากหลายรายการแวะมาดูแวะมาชมได้เลยคุณลูกค้าค่ะมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะผ้าขาวม้ารุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่ร้านของเรามีเรามีมากมายหลากหลายรายการมากๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทุกๆช่องทางนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ชมให้ช็อปเพิ่มเติมอีกบ้างรอดูรอชมได้เลยค่ะ